โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map เอ่อ Dangerous Tractor นะครับผมใช่แล้ว <laughs> Dangerous Tractor Driving นะครับผมซึ่งอ่าอันนี้ก็เป็น part ที่สองแล้วเนาะนะครับผมซึ่ง part แรกเนี่ยผมเล่นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาถึงครึ่งทางเนาะแล้วก็ทิ้งไว้นะครับผมอ่าฮะเพราะฉะนั้นแล้วรอบเนี้ย part สองนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับผมที่ทางครึ่งทางนี้เลยนะนะซึ่งใครที่อยากที่จะดูเอ่อครึ่งทางแรกนะครับก็ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะจ๊ะนะครับผมใช่แต่ถ้าใครที่เอ่อเริ่มอยากจะดูตั้งแต่คลิปสองหรือว่าดูคลิปแรกไปแล้วก็มาลุยกันเลยแล้วกันนะครับไปลุย เงียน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 อู้เหมือนเขาอัปเดตเงินมาใหม่ทุกคนเมื่อวันเมื่อวันก่อนตอนที่เราเล่นเนาะ part แรกอะ่ะมันยังไม่มีเงินให้เก็บตามทางเลยนะครับแต่ว่า part สองนี่มีเงินเก็บตามทางด้วยแฮะ ซึ่งดีนะเนี่ยจะได้มีเงินไปซื้อรถใหม่นะครับเออแต่ผมก็ชอบคันนี้มากกว่าคันอื่นๆนะเพราะว่าสีมันสวยดีนะครับรถคันนี้ได้มาจากการโอ้โอ้โอ้ ทางไอ้นี่ทางเลื่อนๆนะฮะรถคันนี้ได้มาจากการจอยกรุ๊ปนะครับผมแล้วมันค่อนข้างสวยดีนะฮะอ่า จริงผมชอบมากนะฮะ มันน่าจะมีคันอื่นที่สวยกว่านี้แหละแต่มันน่าจะแพงนะครับ เออเราไม่น่าซื้อได้หรอกผมคิดว่าเพราะงั้นก็เลยชอบคันนี้มากกว่า <laughs> อือหือ เออเออแต่ว่ามุมซ้ายบนมันมีรถใหม่เข้ามาด้วยทุกคนเป็นรถตุกๆนะครับอีกสิบสามนาทีนะฮะอีกสิบสองนาทียี่สิบวิ เออก็จะ ปล่อยให้เล่นปล่อยให้เล่นนี่คือปล่อยให้ผมได้เล่นหรือเปล่าแบบว่าออนไลน์ครบสิบสามนาทีแล้วจะได้เล่นไหมนะฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวรอเวลาถึงแล้วเดี๋ยวเรามาลองกดดูเผื่อได้ใช้นะครับเพราะว่าผมเห็นสีมันก็ดูสวยดีนะฮะและอย่างมันคือรถตุกๆใช่ไหม รถตุกๆก็เหมือน เอ่อเป็นรถแถวบ้านเรานะฮะเออแถวบ้านเราตุกๆเยอะตรงนี้มีไอ้นี่อีกแล้วทาง ทางพูพูโพโพนะฮะ รอดีๆโอเคมันมาแล้วไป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 ก่อนนี้มันจะหุบนะฮะถ้ามันหุบปุ๊บนี่คือตกเลยนะ <laughs> ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะฮะเออถ้าเกิดว่าตกขึ้นมาเออจริง เดินดีๆอุ้ยมันมาแล้วเราจะรอไหมไม่รอหรอกไปเลย นะฮะเฮ้อรถเราแรงรถเราแรงทุกคนจริงๆก็ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะแรงเท่ากับ รถไอ้นี่แหละรถ รถเกี่ยวข้าวปกติ <laughs> นะฮะแรงเท่ากับรถเกี่ยวข้าวปกตินั่นแหละเออ ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่หรอกแต่พูดไปงั้นนะฮะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเมื่อกี้เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้เราไม่เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเราคงไม่กล้าขี่ เร่งคันเร่งใส่นะฮะจริงอุ้ยขึ้นเขาความเร็วแค่สิบเก้าเองทุกคนค่อนข้างน้อย โอ้ระวังตกนะยังไม่ได้ถึง checkpoint เลยถ้าตกตอนนี้นี่ต้องกลับไปเริ่มใหม่ตรงนู้นเลยนะครับ ตรงจุด เปิดคลิปอะทุกคนอ่านี่ไง checkpoint เจอละ <laughs> ขี่มานานมากมันไม่ตรงเลยเนี่ยทุกคนดูดิ ไอ้ตรงที่เป็นรูปบ้านคือจุด checkpoint นะครับแต่ว่าเนี่ยเรามาไกลแล้วจุดเกิดเลยจุด checkpoint แล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมา เราเลยจุด checkpoint มานานแล้วเพิ่งจะมาเจอจุด checkpoint แสดงว่ารูปบ้านนี้มันโกหกนะครับ เออแบบ จี พี เอส ไม่ตรงนะฮะเออถ้าเกิดว่ามันเป็น จี พี เอส ก็คือ จี พี เอส ไม่ตรง <laughs> เฮ้ยทำไมตรงนี้มันดูยากจังเลยอ่ะ ตอนแรกมีหวังว่าจะรอดอยู่แต่ไม่รอดนะฮะอืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันใกล้จุด checkpoint เราอยู่ทุกคนนี่นี่นี่ เราเช็คไปแล้วนะครับเออตรงนี้ค่อนข้างยากเลยเราต้องเดิน แบบระมัดระวังนะ จริงๆนะฮะอุ้ยทุกครั้งคือแบบเหรียญ spawn ใหม่ทุกครั้งเลยเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเหรียญ spawn ใหม่ทุกครั้งก็แสดงว่า เราก็จะได้เงินเรื่อยๆทุกครั้งที่เราตายนะสิ <laughs> นะฮะ จริง เอ๊ะทำไมรอบนี้มันง่ายหรือว่ามันไม่ใช่ตรงนี้หว่าทุกคนตรงที่ผมตาย ตรงที่ผมตายใช่ใช่ตรงสะพานเมื่อกี้ไหมอะนะฮะ นั่นดิทางขวานี้มีให้เก็บตังค์แต่ว่าขี้เกียจแวะ เราตรงไปเลยดีกว่านะฮะ เอ้ยอะไรอะหลุมดำ โดนดูดดูดไปไหนโว้ว ที่นี่ที่ไหน วัด อะ เมื่อกี้ยังส่งของอยู่ที่ โลกอยู่เลยทุกคนอยู่ๆก็มาอยู่ในอวกาศนู่นไงโลกเราอยู่นั่นนะฮะเห็นปะ มาโผล่ที่อวกาศเฉยเลย <laughs> ผมงงครับผมงง นะฮะ เมื่อกี้เรายังอยู่ในโลกอยู่เลยอยู่ๆก็โดนดูดมาอวกาศนะฮะแปลกๆละ แปลกๆแต่อย่าตกนะ เพราะว่า ไม่อยากกลับไป checkpoint นะฮะอืมจริง แต่เรามาอยู่ตรงอวกาศได้ยังไงเนี่ยตรงนี้ยากนะเนี่ย มันบังคับค่อนข้างยากทุกคนรถอะเพราะว่ารถมันมีสองตอนนะฮะมีส่วนที่เป็นตัวเครื่องรถกับส่วนที่เป็นฟางนะฮะตัวที่เป็นฟางมันจะหันตามยาก แล้วมันก็จะทำให้รถเฉด้วยบางครั้งเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆไปนะทุกคนอย่ารีบ นะฮะเพราะถ้ารีบเราจะได้กลับไปเกิดใหม่ที่ checkpoint แล้วมันจะเสียเวลามากกว่าเดิมนะฮะอืมจริงๆโว้ว หวาดเสียวนิดหน่อยเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยมีตังหกร้อยกว่าบาทแล้วนะฮะไวจริง อุ้ย ได้เงินไวมาก แต่ก่อนไม่มีนะฮะไม่มีเงินให้เก็บนะฮะ เออถ้าไม่เชื่อไปลองดู part ที่หนึ่งได้นะครับ part ที่หนึ่งไม่มีเงินให้เก็บนะ เหมือนเขาเพิ่งใส่มานะฮะอืมจริง ขับดีๆขับดีๆรู้สึกเหมือนข้างหน้านี้จะมี checkpoint อีกแค่อันเดียวแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วนะฮะ จริง เห็นป่ะมันมีรูปบ้านแค่อันเดียวแต่ไม่แน่มันอาจจะโกหกเราก็ได้เพราะว่าแผนที่มันโกหกนะฮะบางบางจุดมันก็ไม่ตรงใช่ไหมเพราะงั้น checkpoint มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งก็เป็นได้นะฮะ เออแต่ว่าเราเชื่อแผนที่ไว้ก่อนก็แล้วกันเผื่อจะได้เตรียมใจ นะฮะให้เดินแบบ ค่อยๆเดินเออนะฮะ จริงๆไม่ต้องรีบทุกคน ไม่อยากเกิดใหม่ ไม่อยากเกิดใหม่ไม่อยากเกิดใหม่ ฮึบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ อุ้ย มันยากนะแต่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าสิ่งที่ยากคือทางมันแคบไงแต่ว่ามันไม่มีสิ่งกีดขวางไม่เหมือน part แรก part แรกนี่มีสิ่งกีดขวางเต็มไปหมดเลยนะฮะ มันก็เลยตื่นเต้นนะ แต่ part สองไม่มีสิ่งกีดขวางเลยมีแต่ทางแบบแคบๆให้เราแบบค่อยๆ we gonna be careful ไปเรื่อยๆนะฮะ เออมันไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ <laughs> ขอให้ทางมันใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหมแล้วก็เอากับดักมาวางเยอะๆเหมือน part แรกอะ มันตื่นเต้นดีนะฮะเออจริง นะครับอือฮึ ไปดีๆ ใกล้ถึง checkpoint ยังอะ ใกล้ถึง checkpoint หรือยังจ๊ะ ฉันอยากได้ checkpoint checkpoint ดีๆสักหนึ่งอันได้หรือไม่ ฮึบโอ้ยยังต้องขึ้นไปสูงอีกเหรอ รถผมมัน ขึ้นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ รถผมเป็นแค่รถ ขนฟางเองนะรถเกี่ยวข้าวขนฟางมันแรงมันจะขึ้นถึง เหรอนะฮะ แรงมันจะส่งขึ้นไปได้เหรอ นั่นน่ะสิทุกคน ผมหวั่นๆเนี่ยทางมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ขึ้นได้ปะเนี่ยโอ้ยยังได้อยู่นะฮะอืม ยังพอได้อยู่ ชืบอุ้ยมีดวงดาวเยอะเลยตรงนี้นะฮะดวงดาวซ้อนกันหลายดวง <laughs> ทำไมดาวมันซ้อนกันอ่ะนะฮะ นั่นน่ะสิ เอออุ้ยจะใกล้ใกล้ถึง checkpoint แล้วทุกคน เรากำลังจะรอดแล้ว <laughs> เรากำลังจะรอดแล้ว เรากำลังจะเป็นอิสระนะครับ เป็นอิสระเป็นอิสระอย่าเผลอตกนะ อิสระของฉัน อย่าตกนะจ๊ะฉันจะไปถึง checkpoint checkpoint อย่าตกนะจ๊ะ โอเคเรามาถึง checkpoint แล้วทุกคน เยี่ยม ทำได้ดีทำได้ดี อ่ะฮะ ข้างหน้ามีอะไรอ่ะอุกกาบาต อุกกาบาตเหรออุ้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆป่ะน่ะ หรือมันเพิ่งจะ spawn นะฮะมันมีอยู่แล้วแต่มันเพิ่งจะ spawn เหรอ โอ้ มันจะมาชนเราไหมอ่ะ นะฮะเต็มไปหมดเลยอ่ะ จริง กลัวจัง กลัวว่ามันจะมาชนเรานี่แหละนะฮะไม่กลัวอย่างอื่นเลยนะฮะ กลัวอย่างเดียว มันจะไม่ชนฉันใช่ไหมฉันเข้ามาใกล้แล้วนะ ไม่นะโอเคไม่ชนนะฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยไม่ค่อยมีอุปสรรคเลยเนาะทุกคน เออแค่แบบ ทางแคบนะฮะแค่นั้นเอง อุ๊ยอุปสรรคเริ่มมีแล้วอ้าว ทำไมเอาอุกกาบาตมากั้นอย่างนั้นน่ะ แล้วจะไปยังไงอ่ะ อ๋อ เหมือนอุกกาบาตมันจะไหลไปเรื่อยๆทุกคน อ๋อมันจะค่อยๆไหลโอเคโอเคมันขวางทางเราก็แค่รอนะฮะ อ่ะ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 ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากก็แค่รอให้มัน ค่อยๆค่อยๆผ่านเราไปนะครับอ่า อ่าฮะอ่าฮะ ตรงนี้มี ทางสีเหลืองด้วยแต่สีเหลืองน่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะ เราไปทางสีฟ้าดีกว่าเนอะ สบายสบาย อุ้ย ยากนะครับเนี่ยแต่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะไม่ไม่ไม่ค่อยมีกับดัก ถ้าเขาทำทางยาวทำทางกว้างกว่านี้แล้วมีกับดักเยอะๆเหมือน part แรกมันจะหวาดเสียวมากทุกคน อืม part แรกค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละลุ้นระทึกตลอดเวลานะฮะ แต่ part สองนี้เรื่อยๆเอื่อยๆอันนี้โอ้โอ สีเหลืองนี่มันมาแล้วก็ไปใช่ไหมเนี่ยดูจากทรงละนะฮะ ใช่ปะอ่านั่นไงมันมาแล้วก็ไป เราต้องรอนะฮะโอเคมันมาแบบสุดแล้วเราก็รีบไปนะครับ เออ จริงด้วยไอ้สีเหลืองมันเป็นทางที่แบบมาแล้วก็ไปนะฮะ อ่ะฮะอีกไกลเลยอ่ะทุกคนกว่าจะถึงเส้นชัยอ่ะ เห็นไอ้นี่ป้าเนี่ยแผนที่ที่มันบอกนะครับเป็น เอ่อ Google Map ในแมปนี้ <laughs> อีกไกลเลยอ่ะแถมไม่มี save ด้วย ถ้าตกนี่คือจบเนาะแล้วก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เรื่อยๆนะฮะ เออ โอ้ย ถ้าเกิดผมตายผมคง ผมคง เสียใจมาก เพราะว่าผมมาไกลมากเลยนะครับ ถ้าต้องกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ข้างล่างก็คงแย่ เพราะว่ามัน มันแบบ มันขับช้า มันต้องขับช้า เพราะถ้าเกิดไม่ขับช้าๆ มันก็ไม่ได้อีก เพราะว่าทางมันแคบทุกคน แล้วรถมันก็ไม่ได้บังคับง่ายๆด้วยนะครับ สู้ให้ทางมันใหญ่ๆ แล้วมี อุปสรรคเยอะๆ น่า น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็มี checkpoint ถี่กว่านี้หน่อย เออ ไม่ใช่ แบบถี่เหมือน part แรกๆอ่ะ เออ นะฮะ นั้นมันดีนะครับ มันค่อนข้างหวาดเสียวตื่นเต้น อืม แล้วก็ได้คืบหน้าด้วยเพราะว่า checkpoint มันใกล้ แต่นี่คือ checkpoint ไกลแถมยังน่าเบื่อ เฮ้ย แต่เราใกล้แล้วทุกคนทนอีกนิดนะฮะ เราจะถึงเส้นชัยแล้วครับ เฮ้ย รู้สึกเหมือนกำลังขี่รถไปต่างจังหวัดเลย แล้วก็นั่งคุยกับ คุณผู้ชมแบบคุณผู้ชมเป็นคนนั่งซ้อนรถมา แล้วผมก็เป็นคนขับรถแล้วเราก็นั่งคุยกันแก้ง่วงอะไรเงี้ยนะฮะ เออ จริงไหมนะฮะ คือ ใช่ ผมเป็นคนขับรถคุณผู้ชมเป็นคนนั่งอะไรเงี้ย แล้วเราก็นั่งคุยกันง้องแงงง้องแงงขี่ไปเรื่อยมันอารมณ์นั้นเลย เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะฮะ อืม จริง จริงๆนะ เออ หืบโอ้ วินอ้าวแล้วถึงแล้วเหรอ สวย สวย หนึ่ง win เย้ วู้ฮู้ชนะแล้วนะครับ part สองไม่ค่อยมีอะไรเลย ค่อนข้าง ง่าย <laughs> เอ้ยลุย medium ต่อเลยไหมนะครับ ยังก่อนดีกว่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะนะครับผม เออเพราะถ้ากดไลค์แล้วก็อาจจะมี part สามนะครับ ที่ด่าน medium ทุกคน อืม แต่ก่อนที่เราจะจบคลิปเดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนว่าตุกตุกเนี่ยได้ฟรีแล้วได้เลยไหมนะครับ เพราะมันเหลืออีกหนึ่งนาทีเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนได้ตุกตุกแล้วเด้อ โอเคทุกคนตุกตุกกำลังจะมาแล้ว เคลมเลย เคลมได้แล้วใช่ไหมตุกตุกอะ เคลม อุ้ยได้เลยทุกคน รถฟรี <laughs> อ่าแต่ว่าเป็นตุกตุกที่ยังบรรทุกฟางเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> น่าจะแรงกว่าเดิมเนาะตุกตุกบรรทุกฟางนะฮะ เออ ใช่ใช่นะครับ คิดว่า เย่เย่เย่ เดี๋ยวมาเจอกันที่ ด่าน medium ก็แล้วกันเนาะสำหรับตุกตุกนะครับผมถ้าเกิดว่ามี part สามเนาะโอเคถ้างั้นก็ bye bye นะครับทุกคนนะฮะ เออช่วงนี้อากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมจุ๊บจุ๊บเป็นห่วงนะจ๊ะ